สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนี่คือช่องมีซะป๊ะนะครับพบกันทุกวันวันอะไรไม่รู้นะครับตอนนี้ไม่มีการลงคลิปแบบ เป็นประจำเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะฉะนั้นก็อาจจะเจอกัน ในวันอะไรบ้างก็ได้นะครับเวลาไหนบ้างก็ได้แล้วแต่อารมณ์นะครับก็วันนี้ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับหลังจากที่แล้วก็มาชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะครับว่าสาเหตุที่เราไม่ค่อยได้ลงคลิปมันมีอะไรนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพา เข้าป่าในสวนนะครับในสวนกลางป่าก็ประมาณสัก2 กิโลเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็เย็นแล้วนะครับไม่สามารถที่จะเข้าในป่าลึกได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปนี้เราจะเข้าป่าไปทำอะไร แล้วในระหว่างทางที่เราเดินไปเนี่ย มันมีคำกล่าวหนึ่งนะครับว่า บนโลกใบนี้นะครับพืชทุกชนิดเนี่ยสามารถทำเป็นยาได้ทุกอย่างแต่ว่าสรรพคุณมันจะเยอะหรือว่าน้อยเนี่ยก็แตกต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะเข้าไปดูว่าเราจะไปเจอสมุนไพรอะไรและมีสรรพคุณอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวเข้าไปดูในป่ากันเลยครับเหตุผลที่สามารถเข้าป่าได้ในวันนี้ก็คืออย่างที่เห็นครับเห็นไหมว่า วันนี้มันมีแดดออกมานะครับเพราะว่า มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ ฝนตกหลายวันแล้วนะครับแล้วก็ได้ยินกรมอุตุนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีพายุเข้านะครับระหว่างวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับผม เพราะฉะนั้นอาศัยว่าวันนี้มันมีแดดออกมานิดหน่อยก็ จะเข้าป่านะครับผม ตรงนี้เป็นระหว่างทางที่เราจะเดินทางเข้าไปในสวนกลางป่ามันก็ จะมีป่าแบบนี้นะครับเป็นคล้ายๆป่าเบญจพรรณแล้วก็เป็นเขตของที่ติดกับหมู่บ้านนะ มันก็ไม่ไกลนะครับเข้ามาประมาณ300 เมตรนะครับก็เป็นป่าประมาณนี้แล้วนะก็ดูแล้วก็เหมือนกับว่าตอนนี้ความเขียวขจีเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเยอะเนาะในป่าแล้วก็มีไอ้นี่ครับมีต้นไม้พันไม้อะไรขึ้นมาเยอะแยะเลย พืชสมุนไพรว่านต่างๆที่มันยุบไปในหน้าแล้งก็ขึ้นมาเยอะเลยนะครับ อาหารที่เห็นขาตาตอนนี้ก็คือหน่อไม้ครับเยอะมาก บริเวณที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้ก็จะเป็นป่า ของต้นไผ่บงนะครับก็มี เขาเรียกว่าหน่อไม้ขึ้นเยอะเลยเนาะไผ่บงเนี่ยเอาไปทำหน่อไม้คล้ายๆหน่อไม้ดองนะแต่ไม่ใช่นะเขาเรียกหน่อมันนะมันก็จะใช้เวลาดองแค่ประมาณคืนหรือว่า2 คืนนะครับก็มันจะกรอบดีครับนั่นได้ยินเสียงอะไรไหม น่าจะมีคนตัดไม้อยู่หรือเปล่าหรือว่า เป็นเสียงของไม้แบบไม้แห้งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปที่อื่นดีกว่าครับ โอ้ เดี๋ยวก่อน ดูตรงนี้เหมือนว่า ต้นไม้มันจะหักลงมาครับคุณผู้ชม นี่นะครับ น่าจะโดนลมพายุหรือว่าฝนตกเยอะๆแล้วก็ทีเนี้ย ใบมันน่าจะหนักนะครับแล้วก็มันก็หักลงมาความจริงมันน่าจะพาดลงมาตรงถนนนี่แหละแล้วก็ ทีนี้ชาวบ้านเขาน่าจะช่วยกันดันเข้ามาไว้นะครับ ข้างๆ อันตรายมากเลยครับข้างถนนเลยครับเนี่ย เห็นไหมโอ้แต่ว่าเราเห็นเจออะไรหลายๆอย่างเลยนะตรงเนี้ยหน่อไม้ก็เจอแล้วก็ตรงไกลๆนู้นจะมีต้น ตอนนั้นเขาเรียกว่าต้นอะไรขิงเต่านะครับอ๋อพอดีรถมาครับเดี๋ยวขอ เอารถหลบก่อนนะครับผม ครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ผมมานั่งพักบริเวณที่เป็นกระท่อมนะครับของชาวบ้านนะ เป็นของเจ้าของสวนที่อยู่ตรงนี้แหละครับแล้วก็ตอนนี้เขาก็ปลูกข้าวโพดปลูกอะไรกันเยอะแยะมากมายเนาะ คนที่ทำสวนก็ทำนะครับอย่างเช่น ภาคเหนือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกต้นลำไยต่างๆนะครับก็แล้วก็มีสวนมะม่วงเนาะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละครับที่ทำกันแบบ โดยส่วนใหญ่นะก็จะมีลำไยกับมะม่วงเนาะแล้วก็ถ้าคนที่แหวกแนวหน่อยก็จะมี อ๋อมีส้มเนาะด้วยไร่ส้มอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็ เป็นอะไรอ่ะสวนส้มอะไรเงี้ยนะสวนส้มแล้วก็มี เขาเรียกอะไรอะ อะโวคาโดนะมีอะโวคาโดแล้วก็มะม่วงลำไยอะไรประมาณนี้ครับมีไม่เยอะหรอก แต่เมื่อก่อนเนี่ย ก็จะมีเรื่องลิ้นจี่นะครับมีคนทำลิ้นจี่กันเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าหลังๆมาก็ล้มตัดลิ้นจี่แล้วก็มาปลูกลำไยกันหมดเลยนะครับเพราะว่า ลำไยมันมีโอกาสที่เราสามารถเอาไปแปรรูปได้ค่อนข้างเยอะนะครับสามารถเอาไปทำอาหารแปรรูปได้เยอะเนาะเอาไปอบแห้งก็ได้นะครับเอาทำเป็น ลำไยกระป๋องก็ได้แต่ลิ้นจี่เนี่ยน่าจะไปได้ทางเดียวก็คือเอาไปทำเป็นลิ้นจี่กระป๋องเนาะแล้วก็ มันเสียง่ายด้วยครับแมงหวี่หรือว่าแมงอะไรไปเจาะมันก็เสียแล้วเนาะ ทีนี้ก็เลยตอนนี้แล้วก็ส่วนคนที่ทำไร่ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับข้าวโพดสัตว์เนาะเพราะว่า น่าจะส่งของ ไปทำอาหารสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยุคสมัยมันเป็นอย่างนั้นเนาะก็คือเขาก็จะมีระบบการทำ ฟาร์มสัตว์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยเลี้ยงสัตว์เป็นแบบระบบฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ เลยที่จะ มีการปลูกข้าวโพดปลูกอะไรต่างๆเพื่อเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารสัตว์นะครับผมแต่ว่าในขณะที่ผมมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ผมว่าผมเจอสมุนไพรแล้ว นี่นะครับเห็นหรือเปล่า อันนี้คือ ต้นสาบเสือนะครับ หรือว่าภาคเหนือก็จะเรียกว่าเมืองวายนะครับหญ้าเมืองวาย ซึ่งสรรพคุณเนี่ยค่อนข้างจะใช้ได้หลายอย่างมากนะ ดอกก็ใช้ได้นะครับ ดอกก็ใช้ได้แล้วก็ ใบนะครับผม ตัวใบเนี่ยสามารถเวลาเรามีแผลสดแล้วก็เลือดไหลไม่หยุดนะครับผม เราจะใช้ อันนี้เป็นความรู้ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ เพราะว่าเด็กแถวชนบท ส่วนใหญ่ก็จะช่วยตัวเองได้ก็คือ เวลาโดนมีดบาดหรือโดนแก้วบาดอะไรต่างๆ อย่างนี้นะ มีแผลสดแล้วก็เลือดไหลไม่หยุดก็จะใช้ใบสาบเสือนะครับ เอาไปตำหรือขยี้นะครับ แต่ว่าที่เคยทำในตอนเด็กที่ง่ายที่สุดก็คือ เราจะเด็ดใบสาบเสือแล้วก็เอาใส่ในถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็ใช้หินหรืออะไรก็ได้ทุบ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 ให้มัน มีน้ำออกมาเนาะแล้วก็มี น้ำออกมาละเอียด แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะหลั่งสารมันจะมีกลิ่นแรงมากนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็เอา ใบสาบเสือที่ทุบละเอียดเนี่ย เอาไปโปะตรงแผลสดของเราซึ่งเลือดไหลไม่หยุดนะครับ แล้วมันก็จะหยุดโดยทันตานะครับ ทันตาเห็นไวจริงๆ หยุดไวมากๆเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรพื้นฐานของชาวชนบทเลยนะ ถือว่าแล้วอีกอย่างก็คือเวลาเราเลือดกำเดาไหลเนี่ย ก็จะใช้ขยี้ใบแล้วก็ เอามาอุดตรงจมูกนะ อุดตรงจมูกสักพัก ถ้าเราสูดกลิ่นมันเข้าไปหรือว่าน้ำ ผมว่ามันน่าจะมีปฏิกิริยาทำมีผลให้เกล็ดเลือดแข็งตัวอะไรอย่างนี้แหละ เพราะว่ามันสามารถห้ามเลือดได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นพื้นฐานอีกอย่างก็คือรากของมันนะครับ รากของมันเนี่ยเขาจะเอาไปตากแห้ง รากสาบเสือตากแห้งแล้วก็ เอาไป เข้ากับตำรับยาหลายตัวนะครับ เพื่อช่วยในเรื่องของการขับปัสสาวะ หรือว่าการแก้ปวดหลังปวดเอวเคล็ดขัดยอกอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันชัดๆใกล้ๆ แล้วก็ ไปดูรายละเอียดลึกๆกันอีกหน่อยนะครับผมไปเลยครับ นี่นะครับรถผมจอดตรงนี้นะ แล้วก็เรามาพักตรงกระท่อมของชาวบ้านตรงนี้ครับ บรรยากาศดีมากเลยเห็นไหม ข้างๆก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับ เป็นไร่ข้าวโพด น่าจะหลายสิบไร่แล้วครับ แล้วก็ ผมก็มาเจอตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าตัวนี้นะครับ ดูชัดๆกันเลย นี่คือ ใบสาบเสือนะครับ หรือว่าต้นสาบเสือนะ ภาคเหนือเรียกว่า หญ้าเมืองวายนะครับ แต่ว่าความจริงแล้วถ้าเราจะนับรวมกับภูมิภาคอื่นเนี่ยเขาก็มีชื่อเรียกเยอะเหมือนกันนะ บางที่ก็เรียกหญ้าเสือหมอบก็มีนะครับหญ้าดงล้างเงี้ยดงล้างก็เหมือนเมืองวายนั่นแหละครับ เมืองก็คือเมืองหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยวายก็คือการ วอดวายหรือว่าล้างไปอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ หรือจะเรียกตามลักษณะสีดอกมันก็มีนะก็เรียกว่าหญ้าดอกขาวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ บางทีก็เรียกหมาหลงก็มีนะมันแล้วแต่จังหวัดแล้วแต่พื้นที่เนาะบางที่ก็ บางพื้นที่ก็เรียกฝรั่งเหาะก็มีนะฝรั่งลุกที่อะไรก็ว่านะครับ เพราะฉะนั้นเยอะมากเลยชื่อของเขาเนี่ย ผักคาดบ้างบ้านล้างบ้างอะไรต่างๆนี้นะครับ ยี่สุนเถื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้นขี้ไก่ก็ว่านะทางเหมือนทางไหนอะ ทางใต้หรือเปล่าเขาเรียกต้นขี้ไก่ พาพังขาวอะไรอย่างเงี้ยนะ จอดละเห่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แล้วแต่เผ่าพันธุ์นะบางทีก็ แต่ละเผ่าก็เรียกไม่เหมือนกันม้งหรือว่าไทยใหญ่อะไรอย่างงี้ก็เรียกไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยคนเมืองเนี่ยเขาเรียกเมืองวายนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าลักษณะใกล้ๆเดี๋ยวไปดูตรงนู้นมันก็มีอยู่นะเดี๋ยวให้ไปดู นี่นะครับมีเป็นป่าเลยเห็นไหม เนี่ยเห็นเขียวๆในกล้องนี่คือ ต้นสาบเสือหมดเลยนะครับ นี่นะ นี่นะครับ มดเยอะเหมือนกันนะตรงเนี้ย ก็ลักษณะของเขาเนี่ยครับคุณผู้ชม มันจะเป็นแต่เขาจัดมันอยู่ในวงของวัชพืชเหมือนกันนะ เป็นหญ้าเป็นวัชพืชนะครับแล้วก็ ถิ่นกำเนิดจริงๆอ่ะมันก็อยู่ทางอเมริกากลางเลยนะ แต่ว่ามันได้แพร่กระจายมาแบบน่าจะใช้เวลานานมากๆครับกว่ามันจะแพร่กระจายมา เพราะว่าโดยปกติแล้วมันมีกระจายอยู่ทางตอนใต้ของฟลอริดานะครับแล้วก็ตอนเหนือของอาร์เจนตินาเลยนะและระบาดไปทั่วนะครับไปทั่วทุกทวีปมันก็มาเรื่อยมันเป็นหญ้าวัชพืชเนาะ วัชพืชเนี่ยจุดเด่นของเขาคือดอกของเขาเกสรดอกอะไรต่างๆมันจะเบานะครับเมล็ดอะไรเนี่ยแล้วลมพัดหรือว่ามีพายุอะไรเงี้ยมันก็จะถูกพัดพาไปโดยการ ถูกลมนะครับพัดพาไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เห็นไหม เป็นไม้ล้มลุกนะครับไม่เยอะแตกกิ่งก้านสาขามากนะครับ เป็นทรงพุ่มนะครับผม บริเวณลำต้นเนี่ยเขาจะมีขนอ่อนๆนะเดี๋ยวให้ดู ใกล้ๆนะครับเห็นไหม มันจะมีขนอ่อนๆเห็นไหม ขนนุ่มๆนะครับผม ลำต้นถ้าสูงจริงๆก็ประมาณสักที่เคยเห็นนะประมาณเมตรหนึ่งเมตรกว่าๆนะครับ2 เมตรนะครับเต็มที่ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวจะเห็นกันไม่ชัดเด็ดกันมาให้ดูกันจะๆอย่างนี้เลยนะครับเมื่อกี้เราดูลำต้นไปแล้วตอนนี้เรามาดูใบบ้างนี่เห็นไหม ใบก็จะเป็นคล้ายๆเป็นใบเดี่ยวนะครับออกจากลำต้นที่ข้อมันนะครับเห็นไหมมันจะมีข้อเป็นข้ออย่างเงี้ย คล้ายๆต้นไผ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่า ใบเขาก็จะออกตามข้ออย่างนี้แหละครับกิ่งก็จะออกตามข้อเหมือนกันนะตรงนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับแล้วก็ ลักษณะของใบก็รูปคล้ายๆรูปลีลีนะ ลีลีรูปทรงสามเหลี่ยมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ปลายขอบปลายแหลมนะครับ ฐานใบจะกว้างกว่าเห็นไหม ฐานใบเขาจะกว้าง แล้วก็ใบเรียวสอบเข้าหากันอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นรูปคล้ายๆใบพลูครับ มีขอบเป็นหยักๆนี่ดูใกล้ๆ ขอบเขาจะเป็นหยักๆแบบนี้นะครับ จะมีเส้นให้ดูชัดเจนเลย เส้นที่เป็นเยื่อใบนะครับ ชัดเจนมาก 3 เส้น แล้วผิวใบก็จะมีขนปกคลุมนะครับ อ่อนๆ ขนก็จะคลุมอ่อนๆอยู่นะครับผม ถ้าสมมุติเราเด็ดมาแล้วก็เอามาขยี้ขยี้อย่างเงี้ย มันจะมีกลิ่นนะครับ บางคนก็ว่าเหม็นนะ มันเหม็นเขียว แต่ว่าผมว่ามันหอมดีนะ เวลาเราเอามาดมอะไรเงี้ย มันก็เลยได้ชื่อว่า ต้นสาบเสือครับ เพราะว่ากลิ่นมันคล้ายๆ กลิ่นแรงคล้ายๆสาบเสือนะครับผม ตอนนี้มันหน้าฝนอยู่ มันยังไม่มีดอก แล้วก็ยังไม่มีผล ไม่มีเมล็ดนะ ถ้าอย่างนั้นก็จะได้เห็นอยู่ เพราะว่าผล ดอกของมันเนี่ยมันจะออกเป็นช่อไง ออกเป็นสีขาวหรือฟ้าอมม่วงอ่อนๆนะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีครับเนี่ยมันจะออกตามยอดอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าถึงหน้าแล้งอะไรเงี้ย แล้วก็ นี่มันจะมีดอกย่อยประมาณ 10 ถึง 35 ดอกนะครับ โดยดอกวงนอกของมันเนี่ยนะจะบานก่อนนะ บานก่อนวงใน จะไล่ตั้งแต่ข้างนอกเข้าไปนะครับ แล้วก็ที่กลีบดอกเนี่ย ก็จะ รวมกันเป็นหลอดนะ แต่ว่าเราไม่สามารถอธิบายให้เห็นชัดได้ เพราะว่า มันยังไม่มีดอกเนาะ ส่วนผลก็เป็นผลขนาดเล็กนี่แหละ รูปร่างคล้ายๆ รูปห้าเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีสีน้ำตาลหรือว่าดำเนาะ แล้วก็มีหนามแข็งๆ บนเส้นของผลนะ มันตรงผลมันจะมีเส้นๆ แล้วก็เป็นคล้ายๆหนามครับ ที่ปลายผลก็จะมีขนสีขาวนะ ช่วยพยุงให้ผลเนี่ย เมล็ดอะไรต่างๆนะปลิวตามลมได้ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า ถ้าเป็นประเภทวัชพืชเนี่ย เขาจะพัฒนาตัวเองให้มีดอกที่ดอกแล้วก็เมล็ด ที่เบานะครับ สามารถพัดพาไปตามลมได้นั่นเองครับผม เนี่ยทีนี้เมื่อกี้เราคุยเรื่องของสรรพคุณกันแบบชาวบ้านชาวบ้านไปแล้วนะ แล้วทีนี้เรามาดูสรรพคุณแบบงานวิจัยที่เราไปค้นคว้าดูได้จาก หนังสือตำราแล้วก็สื่อโซเชียลไม่ใช่ แล้วก็สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยสรรพคุณของสาบเสือนะมันมีเยอะกว่านั้นนะครับผม เช่นช่วยชูกำลังแก้อาการอ่อนเพลียอะไรเงี้ยบำรุงหัวใจอะไรเงี้ยเนาะ ส่วนมากจะใช้ดอกนะครับในกรณีที่ใช้ตามสรรพคุณที่ผมเอ่ยมานะ ดอกอะไรพวกนี้จะช่วยแก้ไข้นะครับ แล้วก็รากของมันนี่ก็ใช้ ผสมกับรากมะนาวนะ แล้วก็รากย่านางนะครับนำมาต้มดื่มช่วยรักษาไข้ป่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในป่าหรือว่าอยู่บริเวณใกล้ป่าหมู่บ้านชนบทเนี่ย เวลามีไข้ป่าอะไรระบาดเราก็จะใช้ รากของสาบเสือเนี่ยนะครับ กับรากมะนาวนะจำไว้นะครับรากสาบเสือรากมะนาวแล้วก็ รากของย่านางเนี่ยเอามาต้มนะครับดื่มช่วยรักษาไข้ป่าได้นั่นเองนะครับผม เป็นยาแก้ร้อนในด้วยได้ด้วยนะมันใช้ได้ทุกส่วนแหละครับรากลำต้นใบแล้วก็ดอกนะครับผม โดยเฉพาะรากมันเนี่ยสามารถใช้เอามาต้มเฉพาะมันเนี่ยเพียวๆเนี่ยแก้โรคกระเพาะอะไรด้วยช่วยแก้ ฤทธิ์สีดวงทวารอะไรเงี้ยคือต้องเอาไปเข้ากับตำรับยานะครับนะ แก้พิษน้ำเหลืองก็ได้นะช่วยถอนพิษแก้อักเสบอะไรต่างๆใบส่วนใบของมันนะใช้ในการห้ามเลือดอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ใช้ใบมาโขลกและขยี้แล้วก็เอามาพอกบริเวณบาดแผลก็จะช่วยห้ามเลือดได้เป็นอย่างดีอันนี้เรื่องจริงครับอันนี้จากประสบการณ์เลยเพราะผมเคยใช้มาแล้วนะครับแล้วทุกวันนี้ถ้ามีแผลสดก็ยังใช้อยู่นะครับ มันมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อด้วยนะแต่ว่าไอ้ที่มันทำสามารถห้ามเลือด แต่ว่าที่มันสามารถห้ามเลือดได้เร็วเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีสารบางตัวที่มันสามารถไปทำให้เกล็ดเลือดแข็งตัวได้เร็วนั่นแหละผมว่านะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับ ก็บางท่านก็อาจจะไปใช้ในการช่วยแก้ผมหงอกนะครับทำให้ผมดกดำนะครับโดยใช้ใบสาบเสือนะที่เป็นใบอย่างเนี้ยเนี่ยนะ เรามาตำแล้วใช้หมักผมนะครับก็จะทำให้เส้นผมดูดกดำนะครับผมแล้วก็ใบของมันก็มีฤทธิ์ในการกำจัดปลวกไล่แมลงฆ่าแมลงได้เมื่อก่อนตอนปลูกผักนะครับผมก็จะใช้ ใบสาบเสือเนี่ยไปปั่นนะครับปั่นแล้วก็หมักไว้กับยาสูบแล้วก็เอามาผสมกับ สารจับใบนะครับอาจจะใช้ บางทีก็จะใช้น้ำยาล้างจานอะไรเงี้ยมาผสมเนาะเพื่อให้มันจับใบได้ดีนะครับก็เอาไปพ่นผักของเรา เพื่อป้องกันแมลงนะครับเพราะว่ากลิ่นมันเหม็นเนาะ แมลงอาจจะเหม็นนะครับ ใช้ในการบำบัดน้ำเน่าเสียก็ได้นะโดยการเอาทั้งต้นนะครับ ใส่ลงไปแช่ในบ่อน้ำเน่าเมื่อผ่านไปสัก 2-3 สัปดาห์น้ำก็จะค่อยๆใสขึ้นมาเองนะครับผมใช้ต้นกับใบนะ แล้วก็ ใช้ในปริมาณ นอกจากที่เราจะเอาไปใช้เป็นยาฆ่าแมลงหรือว่าไล่แมลงแล้วเนี่ย เราก็สามารถเอามาเป็นน้ำหอมได้นะกลิ่นอ่อนๆนะครับ มีดีทั้งต้นเลยนะสาบเสือเนี่ย โดยภูมิปัญญาเนี่ยเขาจะใช้ต้นสาบเสือเป็นตัวชี้วัดอุณหภูมิความแห้งแล้งได้ด้วยของอากาศนะครับผมถ้าอากาศไม่แล้งต้นสาบเสือก็จะไม่ออกดอกเหมือนผมพูดไปต้นคลิปนั่นเองเพราะฉะนั้นในหน้าฝนเราก็จะไม่ได้เห็นดอกหรือว่าเมล็ดของต้นสาบเสือนั่นเองนะครับ เวลาตอนเย็นนะครับแดดอ่อนๆตอนนี้ก็ประมาณสัก 5 โมงกว่า6 โมงเนาะแต่วันนี้มันไม่มีฝนไงก็เลยแดดแรงหน่อย แต่ก็ไม่ได้ร้อนนะครับมันจ้าเฉยๆเพราะว่าวันนี้ ฝนตกในช่วงเช้าเนาะวันพระด้วยแล้วก็ พอดีตอนเย็นมาก็แดดออกมามันก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ผมชอบที่จะมาเดินเล่นอยู่ตรงนี้แหละครับ มันเป็นไร่ข้าวโพดของชาวบ้านนะ แล้วก็ทีเนี้ย มันก็จะมีวิวของภูเขา ลูกนั้นนะครับถ้าใครมีสวนอยู่ตรงโน้นอะตรงตีนเขาตรงนั้น มันก็จะสบายหน่อยเพราะว่าช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็นมามันแดดมันจะไม่ส่องนะครับก็ทำให้เรา สงบร่มเย็นแล้วก็อากาศไม่ร้อนนะครับแต่ว่าข้อเสียเปรียบก็คือหน้าหนาวเพราะว่ามันจะค่ำเร็วกว่าเขาเนาะ ประมาณบ่าย 3อะไรอย่างนี้ก็ ตะวันก็จะลับยอดเขานะครับก็จะทำให้ อากาศตรงนั้นเนี่ยหนาวจัดนะครับผม มีต้นข้าวโพดยังเล็กๆอยู่เลยเห็นไหม ส่วนตรงนี้ก็เป็นข้าวโพดที่ น่าจะแก่แล้วนะครับ หรือว่าเขาเก็บไปแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะ อ๋อ เอาทำไมเขาไม่เก็บอ่ะ นี่ครับข้าวโพดยังเป็นฝักอยู่เลย หรือว่าเขากำลังจะมาเก็บ อ๋อ น่าจะยังไม่ได้เก็บครับ แต่ก็แก่แล้วนะ นี่แหละครับ อยู่ในหมู่บ้าน เมื่อก่อนอยู่แถวในเมืองเนาะ ในตัวเมืองแถวชลบุรีที่ผมอยู่นะครับ อยู่อำเภอบ้านบึงบ้าง ไปอยู่ศรีราชาบ้าง ก็ อะไรอะ น่าจะเป็นนกครับ เสียงอะไรเอ่ย อย่างที่บอกนะครับ คืออยู่ในเมืองแล้วก็โหยหา ที่จะมาอยู่ ชนบทนะ ผม ตั้งใจไว้มากเลยว่าถ้าเสร็จภารกิจทางโน้นนะ ผมก็จะกลับมา อยู่ที่ชนบทแน่นอน พอมาอยู่ชนบทนะครับ เราว่าอยู่ที่ชลบุรีมันก็ อยู่ในเมืองอะไรต่างๆนี้มันก็อึกระทึกอยู่แล้วเนาะ แต่พอมาอยู่ที่บ้านระยะแรกๆมันก็สงบดีนะ แต่พอเรามาอยู่นานๆไป ในหมู่บ้านเองก็ยังมีเสียงอึกระทึกอยู่นะครับ เป็นบางช่วงนะแต่ไม่ได้หงุดหงิดนะแต่พูดถึงเฉยๆ แต่ใจจริงแล้วก็อยากจะมาอยู่แบบนี้เลยดีกว่าเนี่ยเห็นไหม อยู่ในป่าในเขา อยู่กลางสวนนะครับคือสวนที่เนี่ยชาวบ้านเขาจะไม่มาอยู่นะครับเขาจะมาแค่กลางวัน แล้วก็ไม่ได้มาทุกวันนะครับ เขาบางทีเขาก็มา ยิ่งถ้าผลผลิตที่ไม่ได้ดูแลแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่มาดูเลย บางทีเป็นครึ่งเดือนอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่มาเนาะ แต่ว่า ผมชอบที่จะมาตอนเย็นนะครับ เวลาบางทีเราทำงานทางโลกอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ก็ หลังจากตอนเย็น5 โมง 6 โมงก็จะเอารถเข้ามานะครับเพื่อมา ปล่อยอารมณ์นะปล่อยอารมณ์ชำระจิตใจนะครับแล้วก็ ปล่อยพลังลบออกอะไรประมาณนั้นให้ธรรมชาติบำบัดอะไรอย่างนั้นนะครับ เห็นไหม ตรงโน้นก็จะเป็น ภูเขาหินปูนนะครับผม ตรงโน้นนะ นี่ครับ ตรงโน้นก็จะเป็น มันจะเป็นเทือกอย่างนี้นะครับภูเขา จะเป็นสันอย่างเงี้ย เป็นหินปูนทั้งหมดนะครับโอ้ทางนู้นไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่า มันจะเป็นภูเขาสลับซับซ้อนมองไกลๆนะครับบริเวณ ทางขวาของต้นไม้สูงๆตรงกลางเฟรมเห็นไหม ตรงกลางเฟรมเนี่ย ผมเสียดายที่ว่ากล้องเรามันไม่สามารถจะซูมได้ขนาดนั้นเนาะ แต่ถ้า ดูจากตาเปล่าๆตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับ เราจะเห็นภูเขาเนี่ย มันจะเป็นชั้นมันจะซ้อนกันไกลไปเรื่อยๆนะครับ คือบริเวณด้านหน้าสุดภูเขาที่อยู่ใกล้สุดมันก็จะสีเขียวใช่ไหม พอ ไปถึงภูเขาที่ไกลไปอีกหน่อยนึงมันก็จะออกสี เขียวอ่อนไปเรื่อยๆแล้วก็พอไกลไปอีกหน่อยสีเทาสีดำไกลลิบสุดนู้นเลยก็จะสีเทาจางๆเห็นเป็นลางๆเงี้ยมันจะสลับซับซ้อนสวยงามไล่ระดับเฉดไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละผมชอบมาอยู่ในป่าเพราะอย่างนี้แหละ แต่จิตมันสงบดีนะครับเวลาเราอยู่อย่างเงี้ย อันนี้คือต้นกระถิน สรรพคุณทางยามีทุกอย่างนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยแม้แต่กระถิน หญ้าคาแล้วก็ เนี่ยที่เราเห็นที่เป็นวัชพืชเป็นหญ้าพวกนี้ มีสรรพคุณทางยาทั้งหมดครับแต่ว่าที่เขาจะเลือกใช้อะไรเนี่ย มันจะมีข้อพิจารณาอยู่ว่ามันมีเยอะหรือมีน้อยเนาะสรรพคุณมันเยอะหรือว่าน้อยถ้ามันมีพืชอื่นที่ มีสรรพคุณทางยาเหมือนกันแต่ว่ามีจำนวนเยอะกว่ามีสารเยอะกว่าเนี่ยเขาก็จะไปใช้อย่างอื่นแทนนะครับ เดี๋ยวไปดูไอ้นี่ก่อน อันนี้เรียกต้นทองกวาวนะครับ ต้นทองกวาวถ้าภาคเหนือเรียกกวาวเนาะ แล้วก็ มันสามารถเป็นสมุนไพรในการ อะไรเดี๋ยววันหลังจะมา พามาทำคลิปอีกนะครับ เนี่ยต้นทองกวาว สองต้นนะครับ มันเป็นสมุนไพรด้วยนะใครรู้บ้างว่าทำอะไรแล้วก็ นี่อันนี้หญ้าสาบเสือ ที่เราไปทำ คลิปมาเมื่อกี้นะครับเห็นไหม เป็นป่าเลย เนี่ยพอ ถ้าเรามีเวลาเราต้องมาขุดไว้เอารากมันนะครับไปตากแห้งไว้เพราะว่า เราเวลาต้องการใช้มันจะง่ายเนาะ ตากแห้งแล้วก็เก็บใส่ถุงไว้นะครับล้างทำความสะอาดตากแห้งแล้วเก็บใส่ถุงไว้ เดี๋ยวจะมาทำอีกหลายคงจะเจออีกกันอีกนานครับถ้าทำคลิปเกี่ยวกับการหาสมุนไพรเนี่ยเพราะว่าโอ้โหนี่เป็นดงเลยเห็นไหม ตรงเนี้ยน่าเอาครับเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการใช้ยาฆ่าหญ้าหรือว่าสารเคมีอะไรทั้งนั้นตรงเนี้ย ด้านหลังก็จะเป็นกองหินใหญ่ๆเห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็น หญ้าสาบเสือเห็นไหมเพราะฉะนั้นที่อย่างนี้ไม่มีใครเอายาฆ่าหญ้ามาพ่นแน่นอน นี่นะครับ เยอะมากเป็นป่าเป็นดงเลยเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมาเอานะครับสักวันหนึ่งหรือถ้าไม่มาเอาเองก็อาจจะจ้างคนอื่นมาขุดนะครับ แต่ด้านบนน่ะใบกับต้นน่ะเราเอาเองได้อยู่นะแต่ว่า ถ้าเป็นรากมันเนี่ย เราทำหลายอย่างบางทีก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ถ้าเราจะมาขุดเอารากมันก็เหนื่อยเหมือนกันอาจจะจ้างคนอื่นมาเอา ได้ยินเสียงนกไหม นะโอ้โหนกบินเพียบ นั่น ตอนแรกผมนึกว่าเสียงอะไรครับ เสียงนกมันอยู่เป็นกลุ่มแล้วมันบินทีนกกระจอกนกกระจิบเนี่ยมันบินทีแล้วมันกระพือปีกมันเสียงดังครับตกใจนึกว่าสัตว์ใหญ่ไง อยู่ในดงข้าวโพดนะครับ มีอะไรอีกไหมมีหญ้าเยอะอยู่นะแถวเนี้ยโอ้นี่ดู สาบเสือทั้งนั้นเลย โอ้โหเมื่อกี้เราบอกกี่เมตร2 เมตรใช่ไหมอ๋อ ไม่ใช่มันขึ้นบนเนิน เราก็นึกว่าทำไมมันขึ้นสูงประมาณ4 เมตร6 เมตรเลยที่ไหนได้ตรงนี้มันเป็นเนินดินขึ้นไปครับ นี่เห็นไหม <laughs> มันเป็นเนินดินมันก็เลยสูงไง แต่ความจริงแล้วต้นมันก็สูงประมาณสักเมตรกว่าๆเอง มันสูงกว่าเราเพราะว่ามันอยู่บนเนินดินแค่นั้นเอง อันนี้ส้มปล่อยนะครับตรงนี้ อันนี้ต้นส้มปล่อย นี่ ยอดมันก็เอาไปแกงใส่ ไปต้มไก่ก็ได้นะเนี่ยยอดเนี้ย รอมันยาวอีกนิดนึงแล้วก็ไปใส่ต้มไก่หรือว่าเอาไปแกงใส่แกงเห็ดนะครับแกงเห็ดป่าอะไรอย่างเงี้ยนี่ใช่หมดเลยนี่ยอดต้มปล่อย มันจะออกเปรี้ยวๆเปรี้ยวหอมนะครับเปรี้ยวกลมกล่อมนะไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดเหมือน เคมีอะไรอย่างนั้นนะ โอ้มีเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูหลายๆอย่างอยู่ ถ้าเราทำ อาจจะแยกเป็นคลิปละอย่างก็ได้เนาะมันจะได้ละเอียดละเอียดไปเลยไง โอ้สุดยอดครับ เงียบเห็นไหมคุณผู้ชมมาอยู่นี้ไม่มีเสียงรถไม่มีเสียง เสียงสังเคราะห์จาก สิ่งแปลกปลอมจากธรรมชาติเลยนะมีแต่เสียงธรรมชาติมีแต่นกร้องแมลงแล้วก็เสียงลมพัดใบไม้ นะครับ ไม่ได้มีเสียงแบบ ที่มันผิดปกติอย่างเช่นเครื่องเสียง เพลงวิทยุหรือว่าเสียงรถปิกอัพรถมอไซค์หรือว่าอะไรเงี้ยไม่มีเลย มีแต่เสียงธรรมชาติอันนี้เป็นต้น อะไรอ่ะพุทราตรงนี้พุทรา นี่นะครับอยู่บนหัวผมเนี่ย เป็นต้นพุทรานะครับผม ต้นนี้อร่อยนะเคยมาเก็บกินอยู่ แต่ว่าตอนนี้น่าจะไม่ใช่ ฤดูกาลที่มันจะออก ครับผมคุณผู้ชมก็พอสมควรนะครับคลิปนี้ก็ เข้าไปหาสมุนไพรเพื่อหาข้อมูลต่างๆมาเป็นความรู้ให้คุณผู้ชมกันนะครับก็ตอนนี้ผมก็ออกมาใกล้หมู่บ้านแล้วนะใกล้ถนนได้ยินเสียงรถแล้วนะครับก็ เหลือประมาณอีกสัก20 เมตรผมก็จะถึงถนนใหญ่แล้วนะครับผมหวังว่าทุกท่านนะครับคงจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากการทำคลิปของเรานะครับผมเพราะฉะนั้น เดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปต่อไปเราจะ ไปชมว่ามันมีสมุนไพรหรือว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผม มันไม่แน่นอนนะครับ บางทีก็อาจจะเข้าป่าบ้าง บางทีก็ไปหาสมุนไพรบ้าง บางทีก็อาจจะเป็นกิจกรรมประจำวันที่เขาเรียกว่าวีล็อกนั่นเองนะครับผมติดตามกันดูกันว่าเราจะไปไหนกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแต่อย่าลืม ชมคลิปแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเวลาท่านกดไลค์เยอะๆตรงรูปอย่างเงี้ยแตะให้หน่อย มันจะทำให้ ระบบเปิดการมองเห็นคลิปของเรามากขึ้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ